สำหรับปีนี้ก็ประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆครับ เพียงท่านส่งเรื่องราวดีๆ เช่นการได้ใช้บริการของช่องมิสเตอร์ชล หรือผลิตภัณฑ์ของช่องมิสเตอร์ชลแล้วรู้สึกอย่างไรนะ กฎกติกาก็ง่ายๆครับ เพียง ส่งคลิปสั้นๆ หรือว่าถ่ายรูปแล้วก็มาเล่าเรื่องราวกันนะ ส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ ซี เอช โอ เอ็น สองสองสามสอง เพียงเท่านี้ครับ ท่านก็มีสิทธิ์เข้าไปจับฉลากนะ รางวัลปีใหม่กันแล้วนะครับ สำหรับท่านที่มีอายุมากนะ เล่นโซเชียลเล่นตัดต่อคลิปอะไรไม่เป็นก็รูปถ่าย หรือว่าจะอัดคลิปเสียงระบายความในใจมาเล่า สู่ชุมชนคนรักกล้วยไม้ช่องมิสเตอร์ชล Channel ก็ได้ครับไม่มีปัญหานะ ส่งมาที่อีกครั้งครับ ไอ ดี ไลน์ ซี เอช โอ เอ็น สองสองสามสอง หรือบางท่านนะ ทำอะไรก็ไม่เป็นเลยโทรมาครับ ศูนย์เก้าสอง เก้าสองสาม สองแปดหกหนึ่ง มิสเตอร์ชลก็ขออนุญาตอัดเสียงแล้วก็เอามาเผยแพร่นะสู่ชุมชน ช่องมิสเตอร์ชล Channel สำหรับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องราวการแบ่งปันประสบการณ์ ของหลวงพี่จอยนะครับ แจ้งมาว่าผลงานการใช้ผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ ระบบรากดีมากครับ จากกล้วยไม้สภาพ เรียกว่าแย่ๆนะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งนะ ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ดีๆจริงๆนะครับก็ขอขอบคุณครับที่ร่วมแชร์ประสบการณ์ท่านก็เป็นพระที่ หลงไหลในการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะครับ ครับก็ไปชม ภาพนะของคุณพี่ที่ส่งมานะครับเป็นการ ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ที่รู้สึกว่า แหมท่านเก่งนะครับเก่งกว่าผมซะอีก ผมยังปลูกเลี้ยงไม่ได้สวยงามขนาดนี้เลยนะครับชมกันนะยอกัน ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับความรู้สึกดีๆ จากการที่ได้ มา สัมผัสกับการพักผ่อนหย่อนใจนะที่ มีความสุขมากๆนะ ปลูกเลี้ยงแล้วมัน งาม ได้ดังใจแบบนี้ก็มันสุดยอดครับ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆไว้ด้วยครับ สำหรับท่านที่ส่งเรื่องราวมานะครับขอเป็นเรื่องจริงนะครับที่ที่มีประสบการณ์การปลูกเลี้ยงจริงๆขอบคุณอย่างสูงครับ ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับสัปดาห์นี้มิสเตอร์ชล มีเวลาว่างนะฮะแล้วก็ มาชมสวนนะครับสวนนี้ก็ เป็นสวนที่น่าสนใจนะครับสวนของคุณหมอสุชาตินะซึ่ง มีไม้ที่ ผสมพันธุ์ออกมาแล้ว บอกตามตรงนะ สวยไม่พอนะแล้วมีกลิ่นหอมด้วยนะ เป็นที่รู้จักกันในชื่อบางกอกสตาร์ฮะมันสวยยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะ โอ้มิสเตอร์ชลเคยทำเกี่ยวกับเรื่องเจ้าบางกอกสตาร์เนี่ยมาสองคลิปแล้วนะฮะซึ่งก็ได้รับความสนใจนะเพราะว่า เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะมีช่วงการออกดอกเนี่ยยาวมากนะแล้วบางทีพอพักตัวแป๊บหนึ่งก็ออกดอกอีกนิสัยไม้แบบนี้แหละครับน่าปลูกน่าเลี้ยงที่สำคัญก็คือ เวลาเขาหอมเนี่ย หอมเหลียวหลังเลยก็มีสองโทนสีนะครับ โทนสีออก ส้มแดงนะสวยดีเหมือนกันสีเข้มกับเหลืองส้มนะประมาณนั้นซึ่งเจ้าบางกอกสตาร์เนี่ยครับมันก็เกิดจาก กล้วยไม้ สองตัวนำมาผสมพันธุ์กันก็คือเจ้าบางกอกซันเซ็ตนะฮะบางกอกซันเซ็ตนี่เขาก็โด่งดังอยู่แล้วในเรื่องของความ ความที่ว่า นิสัยดีนะไม่ว่าจะไปผสมพันธุ์กับใครเนี่ยลูกออกมาเนี่ยออกดอกเก่งเก่งนะออกดอกดกนะเจ้าบางกอกซันเซ็ตครับเป็นช่วงเรียกว่าฤดูกาลเข้าสู่ season ของเขานะครับเป็นช่วงที่สองก่อนหน้านี้ตั้งแต่ สองสาม เดือนที่ผ่านมานะเขาให้ดอกยาวมาเลย แล้วก็พักตัวสักประมาณสัก สิบยี่สิบวันนะตอนนี้เริ่มแทงช่อแทงดอกกันอีกแล้วนะสำหรับท่านใดที่ เอ่ออยากจะนำกล้วยไม้สายพันธุ์นี้ไปปลูกไปเลี้ยงอ่ะได้ทั้งเรียกว่าได้ชมดอกนะ ปีหนึ่งเนี่ยก็หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูความสวยความงามไปชมกัน นี่เลยครับนี่เจ้าบางกอกสตาร์ครับนี่ ดูช่อเขานะ สวยงามมากๆฮะก็อันนี้เป็นออกโทนส้มแดงเลยนะ ปลายคลิปเนี่ยหรือปากเนี่ยนะปากปากดอกนี่จะออกเป็นสีชมพูนิดๆนะขอบกลีบนี่ออกจะสีคล้ายๆกับพวก ไอ้เจ้าบางกอกซันเซ็ตนะซึ่งบางกอกซันเซ็ตอย่างที่มิตรชนบอกเนี่ยก็คือเวลาเขาให้ดอกเนี่ยสวยงามมากๆนะ ก็เป็นไม้ตัวครับที่สวยงามจริงๆในขณะที่มิตรชนถ่ายทำไปเนี่ย ก็ได้กลิ่นโอ้โหเตะจมูกนะ เรียกว่ากลิ่นเขานี่หอมนี่อาการหอมนี่ขั้นรุนแรงนะฮะถ้าให้ให้เกรดความหอมนี่ถือว่า สูงสุดแล้วครับนะเรียกว่าถ้าเดินผ่านต้นเขาเนี่ย ต้องเหลียวหลังเลยครับนะมิตรชนเคยพูดหลายหนแล้วไม้หอมก็ต้องตัวนี้ครับถือว่าเป็นต้นตำรับต้นตำรับ หาตัวจับยากในส่วนของไม้หอมนะ สุดยอดไม้แหละครับ ด้วยรูปทรงของลำต้นที่กำลังพอเหมาะนะสายเลือดพวก กุหลาบนะกุหลาบเหลืองโคราชนะเขานำมาผสมกับเจ้า บางกอกซันเซ็ตนะ ดูครับ เรียกว่าก็ยังมีลักษณะของ กุหลาบอยู่นี่ช่อยาวเลยฮะออกดอกเวลาเขาไปปลูกเกาะตอเนี่ย สวยสง่าแล้วก็หอมฟุ้งเลยครับ นี่ครับก็เป็นอีก สไตล์นึงฮะที่สีสันสวยงามมากแล้วช่อยาวฮะนี่ เรียกว่า ทางสวนเนี่ยคัดไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ดีนะเรียกว่าพัฒนาสายพันธุ์กันโอ้โหสวยงามมากๆแล้วเนี่ยนี่เป็นโทนสีออกเหลืองนะครับแต่ว่า เป็นอะไรที่ มีกลิ่นหอมอะยืนยันว่ามีกลิ่นหอมและนี่ก็เป็นอีกต้นฮะที่ ดอกใหญ่สวยงามช่อยาว ก็ พ่อแม่นะฮะก็เป็นเกิดจากบางกอกซันเซ็ตนะฮะผสมกับกุหลาบเหลืองโคราชนะ ดูครับนี่ก็เป็นบางกอกสตาร์นะสวยงามจริงๆ ก็หลายๆคนนะสอบถามว่าเอ๊ะแล้วบางกอกซันเซ็ตตัวจริงเสียงจริงเป็นอย่างไรนะนี่ฮะ ก็ที่อยู่ด้านหลังมิสเตอร์ชลเนี่ย ที่ให้ดูเนี่ยเป็นบางกอกซันเซ็ตเลยนะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน ครับก็เป็นเจ้าบางกอกซันเซ็ตแหละครับเนี่ย ตัวจริงๆสิ่งจริงเขาเป็นแบบนี้นะนี่ดูสีสันเขา บางต้นในสีเข้มกว่านี้อีกนะฮะ ก็ปลูกไว้ก็ เป็นไม้พุ่มไม้กอแบบนี้นะฮะให้ดอกทั้งปีเหมือนกันดอกดกนะมาทีไรก็จะเห็นดอกเขา นะนี่ก็จะเป็นตัวที่นำไปผสมกับ กุหลาบเหลืองโคราชฮะออกไปเป็นบางกอกสตาร์บางกอกซันเซ็ตบางคนถามว่าเอ๊ะหน้าตาบางกอกซันเซ็ตเป็นยังไงเนี่ยตัวแบบนี้เลยนะ สีสันนี่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะตัวที่สวยมากนะ ก็ทางสวนนี่เขาทำเป็นพ่อแม่พันธุ์นะดูความดกของเขานี่ ที่ว่าไปเข้ากับใครแล้วดกเนี่ยดูเขาแทงดอกแล้วให้ดอกทั้งปีจริงๆนะ บางกอกซันเซ็ตครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องราวเบาๆนะครับ เกี่ยวกับกล้วยไม้ เจ้าตัวนี้เลยนะครับนี่บางกอกสตาร์นะครับ สำหรับแฟนๆท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วนะเห็นว่า ถูกอกถูกใจดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมครับเป็นกำลังใจให้กับมิสเตอร์ชลด้วย ช่วงนี้มิสเตอร์ชลก็คงจะต้องทำคลิปเบาๆแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดหน่อย ก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆนะครับ จริงๆเลยนะที่ ติดตามผลงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้มิสเตอร์ชลเสมอนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ